สวัสดีครับ ช่วงนี้มาติดตามข่าวการทำสิ่งประดิษฐ์จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์กับผม เด็กชายคุณาจ่างศรีวันนี้ผมจะมาเสนอไอเดียในการทำพัดลมไอเย็น เอ ซี Cool to Go นี่เลยครับ ซึ่งผมและเพื่อนๆได้ช่วยกันออกแบบทำโครงงานนี้ที่โรงเรียนอัสสัมชัญครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันเกิดสภาวะโลกร้อน สมาชิกในกลุ่มของผมก็เลยได้คำนึงถึงการลดปริมาณขยะ และก็ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมของเรา โดยนำกล่องโฟมและขวดน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ นอกจากนั้นแล้วยังสามารถประหยัดค่าไฟฟ้า และก่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อผู้ใช้งาน ทำให้สมาชิกในกลุ่มจึงได้คิดค้นอุปกรณ์ เอ ซี Cool to Go ซึ่งเป็นพัดลมไอเย็นพกพาที่มีกลิ่นหอมของสมุนไพร สีสันสวยงาม น่าใช้ พัดลมไอเย็นพกพานี้สามารถตอบสนองต่ออากาศร้อนในบ้านเราได้อย่างดีครับ เป็นการนำต้นแบบพัดลมที่มีอยู่แล้ว เอามาปรับ เอามาพัฒนาให้มีคุณภาพและตอบสนองต่อความต้องการมากขึ้น ซึ่งยังเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์พัดลมไอเย็นแบบพกพาในกล่องโฟม เป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์และลดมลภาวะสิ่งแวดล้อม สอง ฝึกการทำงานกลุ่ม ได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม ฝึกทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและมีระบบ สี่ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตนเองแล้วก็ทั้งผู้อื่นครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ หนึ่ง ลังโฟมแบบมีหูหิ้วขนาด สิบ กิโลกรัม สอง พัดลมพกพา สาม สีสเปรย์พ่นลังโฟม สี่ ฟอยล์เก็บความเย็น ห้า ฟิวเจอร์บอร์ด หก กาวติดโฟม เจ็ด คัตเตอร์ แปด กรรไกร เก้า ดินสอ และยางลบ สิบ ฟิลเตอร์ สิบเอ็ด ขวดน้ำ หกร้อย มิลลิลิตร และเกลือครับ อุปกรณ์ที่ผมพูดมานี้สามารถหาได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยนะครับ เรามาดูกันที่ขั้นตอนการทำงานกันดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เอาพัดลมเนี่ยมาทาบบนลังโฟมด้านหน้านำดินสอมาร่างตามรอยพัดลม สอง เอาดินสอวาดรอยด้านหลังให้เหมือนกับรอยด้านหน้าครับ สี่ นำคัตเตอร์มาตัดตามรอยดินสอที่ลังโฟมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ห้า นำกระดาษกาวมาปิดช่วงที่เป็นสีขาว หก นำสีสเปรย์มาพ่นโฟมด้านนอกและตัวฝาด้านบนครับ ตากแดดไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีจนรอสีแห้ง แล้วสกอตเทปออก แปด นำสติกเกอร์สีขาวมาแปะเพื่อทำลวดลายบนกล่องโฟม เก้า เอาฟอยล์เก็บความเย็นตัดให้ได้ขนาดพอเหมาะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเพื่อรักษาความเย็น สิบ ใส่พัดลมเข้าไปในด้านหลัง เอ้ย ขออภัยครับ ใส่พัดลมเข้าไปในลังโฟมด้านหน้า และเจาะ และติดกาวไว้ ส่วนประโยชน์ที่เราได้รับจากโครงงานนี้นะครับ ก็คือเป็นการลดขยะลดกลองโฟม ขวดน้ำ โดยการนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า สองครับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สามารถทำได้ง่ายครับ สวยงามแล้วก็น่าใช้ สาม ช่วยลดค่าใช้จ่าย และไม่เป็นภาระของบ้านครับ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ แล้วก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่ด้วยครับ หิ้วได้สะดวก สี่ เป็นการนำความรู้จากด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี การงานอาชีพ นำมารวมกันแล้วก็ประดิษฐ์ โครงงานนี้เพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาในการทำงานครับ ผมเด็กชายคุณัช จ่างสีรายงานครับ สามารถติดตามข่าวได้จากสำนักข่าวต้นกล้านิวส์ทางสถานี kidstation ได้ใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ